ครับสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับร้านวาล์วดับเพลิงนะครับวันนี้วันที่6ตุลาคม2566นะครับ วันนี้นะครับทางร้านก็จะมาอัปเดตสินค้านะครับวันนี้ก็จะมารีวิว เจ้าตัวปืนหนังสติ๊กนะครับตัวนี้จะเป็นรุ่น S6 นะครับผม รางสไลด์สแตนเลสนะครับแบริ่งลื่นๆนะครับ ตัวนี้จะแม่นนะครับมีความแม่นแล้วก็แรงนะครับ ก่อนอื่นนะครับต้องบอกสเปคเบื้องต้นนะครับผม น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 2.5 กิโลนะครับ2โลกว่านะครับ2โลครึ่งนะครับน้ำหนักนะครับ ระยะความยาวหัวจรดท้ายอยู่ที่95เซนติเมตรนะครับ ระยะปีกนะครับ ระยะปีกกว้างนะครับ23เซนติเมตรนะครับตัวรางด้านในนะครับก็จะมีเส้นลวดสแตนเลสไปด้วยนะครับเพื่อกระชับความแม่นนะครับ ปีกโรลเลอร์นะครับกว้าง23เซนติเมตรนะครับตัวนี้สามารถบรรจุได้ประมาณ40นัดนะครับแล้วก็ยิงชักต่อเนื่องนะครับผม ตัวท้ายนะครับยืดหดได้ปรับได้นะครับ ตัว body นะครับ body สีดำตัวนี้นะครับก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับผมตัวรางสไลด์ด้านล่างจะเป็นสแตนเลสนะครับมีตัวแบริ่งสไลด์ลื่นๆนะครับผม ตัวมือจับ grip มือนะครับ grip ด้านหน้านะครับผมตัว ดึงสไลด์นะครับตัว grip มือตัวนี้เป็นพลาสติกแข็ง ABS นะครับแข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับผม ตัวปีกโรลเลอร์นะครับผมเพื่อ ส่งแรงในการยิงนะครับ หนึ่งชุดนี้นะครับก็จะ มีของแถมนะครับมีลูกดอกสำหรับยิงปลา2ลูกนะครับลูกเหล็ก8มิลลิเมตรนะครับประมาณ100นะครับผม100นัดนะครับผมแถมตัว กล้องช่วยเล็ง Bushnell 1x40 RD นะครับ ตัว เลเซอร์นะครับเลเซอร์1ตัวนะครับผม ตัวนี้ถือว่าคุ้มค่าเซตนี้คุ้มค่ามากนะครับราคานะครับอยู่ที่ราคา 2,500 จะส่งฟรีแบบโอนเก็บปลายทางบวกเพิ่ม100บาทนะครับ ท่านใดต้องการโอน 2,500 บาทนะครับส่งฟรีท่านใดต้องการเก็บปลายทาง 2,600 บาทส่งฟรีนะครับ สินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับสนใจสินค้าติดต่อที่ LINE ID 0864395510 นะครับขอบคุณครับ